สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้คุณครูบิวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องหน่วยข้าวมหัศจรรย์ค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ เรามารู้กันก่อนนะคะว่า เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง หนึ่งก็คือลักษณะของต้นข้าว สองก็คือขั้นตอนการทำนา สามชนิดข้าวต่างๆ สี่อาหารที่ทำจากข้าว และห้าประโยชน์ของข้าวนั่นเองค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลย ลักษณะของต้นข้าวนะคะ ลักษณะของต้นข้าวมีอะไรบ้างเด็กๆดูนะคะ ก็จะมีราก ลำต้น ใบ ต้นแขนง รวงข้าวนั่นเองค่ะ รวงข้าวถ้ายังเขียวอยู่ มันยัง ถ้ายังเขียวอยู่นะคะ แสดงว่ายังเก็บเกี่ยวไม่ได้ แต่ถ้าเม็ดข้าวยังเป็นสีทอง แสดงว่าสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ ขั้นตอนการทำนาก็จะมีการไถนา ดำนา พอข้าวเริ่มแก่นะคะ ก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวค่ะ
ครบก็จริงแต่ว่าคิดว่าจะติดไหม
ชนิด ข้าวต่างๆนะคะ ก็จะมี
แสดงว่าแกเป็นคนที่แข็งแรง
ข้าวมีข้าวเปลือก ข้าวสาร แล้วก็ข้าวสวยค่ะ
ต้องต้องจะต้องอย่าลืมคำว่า
เด็กๆจะต้องกินข้าวสุกด้วยนะคะ แต่ถ้ากินข้าวดิบปวดท้องเลย อาหารที่ทำจากข้าวนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลย เด็กๆรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง ที่ครูบิวเอามาก็คือมีข้าวผัดนะคะ มีข้าวเหนียวมะม่วง มีข้าวจี่ แล้วก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง เด็กๆเคยทานไหมคะ
แต่สรุปแล้วตอนนี้ตัวเองรักษาอยู่จอหอ
อร่อยมากเลยนะ อ่า ต่อไปค่ะ
หัวไปวัดเมื่อเช้าสวนกับพี่
ต่อไปก็จะเป็น ประโยชน์ของข้าว ข้าวมีประโยชน์มากมาย หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย สอง ช่วยให้เป็นอาหารหลักใช้ในการบริโภคและสามารถทำเป็นของหวานในชนิดต่างๆได้ สาม ก็คือเป็นแหล่งอาหารพลังงานสำคัญของร่างกาย ยังมีวิตามินและแร่ธาตุจำนวนมาก สารอาหารในเมล็ดข้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบิวก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพร่างกายของเด็กๆให้แข็งแรงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ